Material Library ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ ก็ให้เปิดไฟล์ สาม ดี Max ขึ้นมาดูก่อนเลยนะครับ จะเป็นไฟล์ สาม ดี Max ที่เป็นไฟล์ตัวอย่างที่สามารถ render ได้เลย ตัว Material Library ตัวนี้ใช้ตั้งแต่ สาม ดี เอส Max สองพันสิบสี่ ถึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องมี Vray นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน สามจุดหก ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Vray ห้า อยู่นะครับ จากนั้นก็กดโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการโหลด Material Library ใช้กันนะครับ พอโหลดขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกด Render Setup นะครับ หรือกด เอฟ สิบ นะครับ ดูให้แน่ใจว่า Render Setup เราเป็น Vray นะครับ แล้วก็สามารถไปที่ Vray แล้วก็โหลดโหมด ไอ พี อาร์ ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะ Render ได้เลย นี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เซตค่า Vray ไอ พี อาร์ ใดๆก็ตามยังเล่นเป็นแบบ Bucket ตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เซตค่า Vray หรือใช้ค่า Vray แบบเป็นแบบ Bucket Render แบบสมัยก่อนอยู่นะครับ ก็สามารถเอ่อโหลดอ่าโหลดโหลดตั้งค่าเป็น Progressive ได้นะครับ แต่ถ้าอันนี้ผมตั้งเป็น Preset ไว้นะครับ แล้วผมใช้เป็นแบบ Vray Update เฉพาะ Preset นะครับ ค่า Render Setting ค่าแสงอะไรไม่ได้เปลี่ยนโหลดเฉพาะ Preset มาเพื่อจะได้ test แบบ Real Time นะครับ ก็กด Start ไอ พี อาร์ ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโหลด Material Library ขึ้นเข้าไปใส่ในการทำงานกันนะครับ ก็จะมี Material Library ขึ้นมาดูอย่างนี้นะครับ เป็นตัวตามตาราง ทีนี้วิธีการเอา Material Library ใส่ที่อยู่ในตามโมเดลตรงนี้นะครับ กด M นะครับ Man ผู้ชายนะครับ ถ้าใครใช้เป็นหน้าตา slate ก่อนก็ให้สลับเป็น Compact นะครับ ถ้าไปถ้าใครเป็น Compact อยู่แล้วก็ก็ทำต่อได้เลย ก็กดนะครับ Open Get Material บนตรงนี้นะครับ อีกทีนะครับ กด M บนคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเป็น Slate Material Editor ก็สลับเป็น Compact Material Editor ก่อนนะครับ กด Get Material นะครับ กด Open Material Library ตรงนี้นะครับ Browse ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นะครับ คลิกข้างหลังตรงชื่อ ลาก sub folder นะครับ ลากมา paste ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Open Material Library ในตอนใส่ไปตอนแรก Material Library จะยังไม่ติดอยู่ เพราะเรายังไม่ได้ copy map เข้าไปในที่นะครับ ก็ให้ copy map ทั้งหมดนะครับ copy map ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ไม่รวมคลิปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปสอนที่ไปเปิดดูอีกที คลิกขวาแล้ว copy นะครับ ไปที่ Drive C นะครับ โฟลเดอร์ตั้งตั้ง new folder ขึ้นมาชื่อว่า temp นะครับ ก็ new folder ขึ้นมานะครับ พิมพ์ชื่อว่า temp นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องตั้งนะครับ เพราะผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงโฟลเดอร์ คลิกซ้ายตรง temp นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็ paste ทั้งหมดเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์นี้เลย Material Library ก็จะใช้ได้นะครับ ยกยกตัวอย่างนะครับ เวลาต้องการเปลี่ยนไฟล์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมต้องการเดี๋ยวเปิด ไอ พี อาร์ Render ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าผมต้องการเปลี่ยนกาน้ำเป็นวัสดุอะไรบางอย่างที่อยู่ในตารางนี้ เช่นเปลี่ยนเป็นหนังสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ ก็สามารถลากโดยตรงจาก Material Library ไปใส่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ผมลองเปลี่ยนตัวอื่นดูเอ่อเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชื่อซ้ำกันให้ rename material แล้วตั้งเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ไปทำลาย material สังเกตนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเอาอันใหญ่ๆนะครับ อย่างถนนเนี่ยนะครับ ผมต้องการเปลี่ยนถนนให้เป็น acrylic transparency สีแดงก็ลากมาใส่ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเป็นผ้าเป็นสีเหลืองมะนาวตรงนี้นะครับ ก็ลากไปใส่โดยตรงได้เลยนะครับ อย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่มี basic เรื่องการทำ ยู วี material หรือการเปลี่ยน diffuse line เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เองในอัตโนมัติเลยนะครับ เช่น เช่นถ้าต้องการเปลี่ยนลายหนังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเปิด ไอ พี อาร์ ไว้อยู่นะครับ ยังไม่ได้ stop ผมไปเลือกอตัว pattern หนังบางอย่างขึ้นมา เช่นเมื่อกี้เราอยู่ที่ leather นะครับ เอา leather dark ตรงนี้ไปใส่ อันนี้เป็นลายหนังนะครับ เป็นลายหนังมี texture อยู่นะครับ เวลาจะแก้นะครับ ใช้ pick material from object แล้วคลิก ก็จะมีลายหนังเข้ามานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลายใหญ่ลายเล็กจนเกินเกินไปเนี่ยนะครับ ให้ไปที่ map นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่หัวข้อที่เราใช้ อันนี้เราใช้ bump อย่างเดียวสำหรับตัวลายหนังตรงนี้นะครับ ก็คือ texture ตรงนี้ แล้วเราก็ปรับลายค่าความถี่นะครับ pattern ก็จะเล็กลงตามที่เห็นในตัวอย่างนะครับ หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือให้คลิกที่ลายหนังที่เราจะใช้นะครับ ไปที่ modify นะครับ แล้วก็ใส่ modifier list นะครับ U พิมพ์ U V W เข้าไปนะครับ U V W นะครับ map นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด wrap กด box นะครับ เพื่อควบคุม pattern หลังจากนั้นเรามาควบคุม pattern ลายความกว้างของลายได้ เช่น ให้ลายใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นก็เล็กลงนะครับ ก็เหลือเมตรหนึ่งนะครับ โทษนะครับนะครับ เราพิมพ์ให้ลายให้เล็กลงเหลือเมตรหนึ่ง ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าต้องการให้ลายใหญ่ขึ้นก็เพิ่มขนาดเป็น สาม เมตร ลาย pattern ก็จะหนานะครับ หรือถ้าต้องการเปลี่ยน ตัวลายของเขาเองนะครับกด Material Library มาอีกครั้งหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เราก็กดย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ก็ไปหาลาย map ลายหนังมาใส่ที่ช่อง Diffuse นะครับ แล้วก็สไลด์ลงมาข้างล่างเพื่อไปที่หัวข้อ Map แล้วไปที่ ลายหนังที่เราต้องการใช้นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะมี leather นี่ลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็นลายผ้า fabric นะครับ ครับก็ถ้าเพื่อนๆมีถึงที่ผมจะเอา fabric สีน้ำตาลใส่ก็เราก็สไลด์ลงมานะครับ แล้วก็ลากไปใส่ โดยตรงตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ไม่เข้านะครับ ในกรณีใส่ไม่เข้าให้ Copy ลากไว้นะครับ แล้วกดที่ข้างหลัง bit no bitmap ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ bitmap general นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ลิงก์ไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บ bitmap นั้นๆนะครับ แล้วก็ไปเลือกลายมา ลายหนังก็จะติดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ลายหนังอันใหม่ที่เราใส่เข้าไปละ คราวนี้ถ้าลายหนังใหญ่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป เราก็ไปควบคุมที่ตัว ยู วี ดับเบิลยู ได้นะครับ เช่นเหลือสักจุดห้าจุดห้า จุดห้า pattern ของลายเขาก็จะเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นตามที่เราต้องการ ได้นะครับ ตามนี้นะครับก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับสำหรับ Vray Material Library